ดีพี่น้องพามาชมมาเที่ยวพี่น้องว้าว ชมบรรยากาศ พามาเที่ยวชม หอทอง หอทองพี่น้องคนหลายๆ คลิปนี้พาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ป้าที่โต รูเรือลำนี้ที่พี่น้อง ล่นใหม่เลยพี่น้อง เป็นอึ้มครึ้มนะพี่น้องมื้อเนี่ยเป็นอากาศ แต่ห้องห้อนเนี่ยนะครับนะ อากาศอึมครึม ครับวิวสวยๆ ครับจะพาลอดอุโมงค์สะพานไปพี่น้อง คลิปนี้ที่เป็นคลิปเที่ยวพร้อมกินพร้อมเลยครับนะคลิปนี้นะครับนะรวมในคลิปเดียวกัน ครับดูสิพี่น้อง งามอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะสะพานข้ามน้ำ น้ำใสดีดีพี่น้อง ครับ จะมีตัวอะไรล่ะพี่น้องตัวทอง ตัวเงินตัวทองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นตัวเงินตัวทองพี่น้อง ครับแดดเพราะผมพูดเดี๋ยวพี่น้องฮ้อนๆอันนี้ภาพมุมสูงพี่น้อง นี่ก็เป็นจุดมุมอีกมุมหนึ่งเลยพี่น้องเด้อจุดชมวิว ภาพสวยๆครับเรือนักท่องเที่ยวเรืออาหารร้านอาหาร ครับ ครับก็อีกมุมหนึ่งนะพี่น้องเด้อครับ น้ำ ใส อยู่ผมไปซีอยู่บนสะพานเลยพี่น้องเด้อนะครับนะ อู้นะครับ หอไอเฟลของเรา ตั้งจีดีอยู่ปลายไม้พี่น้อง ท้องฟ้าเป็นอึ้มครึ้มพี่น้องมือเนี่ย เรือกระดังกำลังดำน้ำมาพี่น้องเกาะกลางน้ำพี่น้องมองพี่ซีไปนอนเล่นนะครับเด้อ ครับ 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 มีคลิปเที่ยวพญซีพาเบิ่งสำนีแหละครับเนาะจังมือแรงจังไปกินข้าวนำกันครับคลิปกินคลิปเที่ยวคลิปเดียวกัน ครับไปไปเที่ยวมาแล้วก็พาไปกินข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่อันนี้แกงไก่แบบสไตล์ฝรั่งนะครับเด้อนี่ มีมันมีบวบมีแครอท น่องไก่ ครับ แกงไก่สไตล์ฝรั่งดูดิมันเป็นธรรมดาเด้ นี่ก็เป็นพระเอกของพญซีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพระเอกของงานเลยครับเด้อหมกปลาแซลมอน นี่ เป็นยังไงล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ แต่แซ่บบ่ หอมห่วยห่วย มาไปนี่พี่น้องครับ อันนี้ ลาบปลากระป๋อง นี่ครับหมกปลาแซลมอนลาบปลากระป๋อง <laughs> คักอีดีวะพี่น้องเลย นี่นะ เต็มอาญะเลยพี่น้องเลยข้าวเหนียว หิวข้าวพี่น้องเลยมา อุ้ยผักกินหรอก หมกปลาแซลมอนเจ้า ใส่คำยังไงเลยพี่น้องนะ ลาบปลากระป๋อง พาไปเที่ยวนางเบิ่งวิวเรามากินข้าวพี่น้องเอ้ย จะกินคำหน่อยเป็นไง คำเป็นไง คำเขาแต่ละคำ หมกท้องมันเลยพี่น้อง อืม แกงปลาของแกงไก่ บ่กิน คำเขาพี่น้อง อืม คักคัก อืม เดี๋ยวที่จะบ่มีผักกินมาพี่น้องเลย
โอ้สามสิบห้ายูโร
เนี่ย
มาล้อ หกสี่สามสอง โอ้อันนี้ก็จ่ายเรียกมาแน่เลย ว้า
คำเขาพี่น้องเลย
กินพริกไปหน่อยเราแสบท้องเจ้าๆขึ้นมาพี่
แล้วบอกพริกสดข่อย
พี่ดีเนื้อข้างล่างเราขึ้นมาหมดยังวะ
หมดละ ครับพี่น้อง ใส่กะปิแซ่บหอม เมนูนี้ให้สองโป้พี่น้อง <laughs> ครับ จำนี่แหละครับเพราะหอมปากหอมคอแล้วพี่น้องเนาะ เที่ยวหน่อยนึงกินข้าวหน่อยนึง ครับถ้ามักคลิปกินหมกปลา ท้องปลาแซลมอน เครื่องแน่นๆลาบปลากระป๋อง สำนีก็พอละพี่น้องบ่ต้อง แกงไก่ก็มีได้พี่น้องบ่กินมักอันนี้พี่น้องเด้ครับ ขอบคุณหลายนะครับและขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกที่เข้ามาส่งกำลังใจนะครับและเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะเอาไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะคลิปนี้หรือไลฟ์หน้านะครับเนาะขอไว้คำสวัสดีเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย